เพื่อนนีเชียวโจมนเลียนกูด้ยินนะฮะองานเดินเงนินดีที่ก็ได้เบิ้ง กูกินหอนอันปรินท่าผับทบ้าเด้กูเบื่อโควิดในเด้โควิดจะเถื่อโอเนี่ยก,กับอะไรไปทนายกับอ่ไรนง่นคำกับบมมีบันนี้ไปทนายเด้ กูมีคนจะไปเห็นงานนะกูไ้เนาอกูจะพากูจะพาไปานี่นะเัีอยงก็ได้ไม่เก่งก็ตัวอย่างเลยมึงเป็นยังเสียวจมวนเทียงกูได้ยินนะโออการเียงเงินกางค้ำนี่แหละเสียวเป็นเนี้นจะจมเ่าเสียวชว่วงนี้โควิดมันระบาดแห้งหาเงินน้าค้ำกับบุคคลได้บุไม่งอกไมีงานกูนจะพาไปเห็นงานงานยังเสียวงานเดินเงินดีฮีก็ได้ ว่าถือใจลินนี่รีบ่เสียวมี่เชียวมึงเบิร์การแต็งโตโอนะูแน่กูมาหอนวันนี้กูก็ไปเห็นงานนั้นใช่เส<ล>ียวนี่แหละมึงเห็นบ่าะการแต็งโตโอู้ที่ี่มึงน,นี่ก็กูปไปเห็น,โโน,โนโโมึงจะรเนาะมึงสิไปว่าอะไรเสียวไปเห็ละเสียวมึงพร้อมมึงได้เลยพร้อมแล้วนีล่ละไปแล้วนี่เราได้ขับรถแล้ว,ลวไปซะกูชี้ไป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 เสียว งานนี้มึงต้องมากเชียวมันมีอยู่บ่งานงานเดินเงินดีโอเคพี่ก็เลยบ่เสียวฉันยินข่าวมึงได้มีอยากได้เหรอแล้วมึงคือบ้าสาฮะแล่วบ่มีเงินค้าแต่งนั่นแหละเสี่ยวมึงไปเห็นงานนํากูมึงได้แม่นบ่เสี่ยวได้เลยเสี่ยวมือเดียวมึงเห็นมึงได้นเลยฉันนั่งเหมื้อนี้เนาะไปบ่สถึงกันไปเสี่ยวไปไปๆ ยึดเชียวยังเสียวผู้ใช้เชืยกก้เสียวมันแดดแให้โอ้ตัวกับคอยว่าวนี้เขาตื่นเจะจะจายนั่งเนาะไอรดิเอาไปละเนตเสียวหอนได้ทางขาวนี่เป็นเสียวนี่แหละใคอยู่ทางในหาใครมดูในเด้อ เออเชียวทำนี hmm. it, it like like, ้กะยัาไขบเปิดไก็บอลไค้ก็มีอะไรเียวพยานม่เคองไมได้ท่ปกอบงานของเราอยู่หอนดะไรเสียวมาใช้เสียวอันนี้นะอันนี้ก็เชียวแมนมีละงานเดินดีที่เห็นเชียว เรียงงวดได้บ่ะิ้อหงานเดินเงินดีเฉียว <No. S 1> บาดก็เ,เอิดวะเรียงงวดได้เฉียไม่านานเ่าะันขอคำใต้่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามแล้วเขามาชมผู้ได้ไม่นิกิบเบิ่งผู้ได้บไมินิกับเบิ่งที่ครับ